โอเคสวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ เรามาพูดถึงเรื่องเราเจอปัญหาเกี่ยวกับเจ้าลูกสูบของ เจ้าตัว GoldenEagle M4 M4A1 M4 CQB M16 M16 A4 M16 A1 ล็อตล่าสุดนะครับโรงงานยอมรับว่าเขาเร่งผลิตแล้วก็เจอปัญหาว่าลูกสูบมันแตกนะครับนะลูกสูบมันแตกตอนนี้โรงงานส่งลูกสูบตัวแก้มาให้นะครับก็เลยลองเปลี่ยนดูเดี๋ยวเราจะลองยิงให้ดูว่าใส่ในเจ้าตัว MC1 ตัวเนี้ยเราจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้นี่ลูกสูบเดิมเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัว ข้างในมันแตกแต่นี่เขาติดกาวตาช้างไว้นะครับ ลูกค้าติดกาวตาช้างไว้เขาเลย บอกว่าพอมาแล้วเขาเลยส่งมาเปลี่ยนตอนนี้ขอ support เฉพาะลูกค้าของผมก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเอาไปให้คนอื่นหมดแล้วลูกค้าผมไม่มีโอเคนะพอตอนนี้ลูกสูบมันมาไม่เยอะโอเคป่ะคราวนี้พอเปลี่ยนปุ๊บ ไม่ยากก็แค่ต่อ E-ring ข้างหลังนี่มันจะมี E-ring ข้างหลังนี่ดึงออกแล้วก็ จับไอตัวล็อกตรงนี้ปริ้นออกมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเอาตัวปริ้นล็อกแล้วใส่ E-ring ล็อกเข้าไปตึ๊กข้างหลังจบนะครับมาดูกันเดี๋ยวจะให้ดูกับเจ้าตัว M4A1 เจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อน ตัวนี้ดูดีตัวนี้เป็นตัวต้นแบบที่มาตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่เขาจะผลิตเป็นตัวนั่นนะครับโรงงานส่งมาทดสอบที่เรานะครับตัวนี้ เห็นไหมไม่มีตัว บางคนเรียกกระดูกหมานะครับไอตัว เขาเรียกอะไร anti rotation นะครับไอการไอตัว หมุดหลุดนะครับไอตัวเนี้ยเราทดสอบยิงจนหมุดหักไปแล้วทีนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ <laughs> ให้ดูให้โชว์เลย อันนี้หมุดปลอมที่เราทำขึ้นมานะครับแล้วเรารายงานผลให้โรงงานไปตอนนั้นแล้วเขาเลยใส่ anti rotation มาให้นะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ว่า พอใช้แล้วเป็นไงบ้างจากที่ปัญหาที่เราเจอคือไอ้เจ้าตัวล็อตล่าสุดมามันลูกสูบแตกแล้วก็มีปัญหาเรื่องยิง full auto ใช่ไหมหลายคนเจอกันเหมือนกับลิ้นมันมีปัญหานิดหน่อยแล้วโรงงานเรารายงานโรงงานไปแล้วนะโรงงานก็ส่งตัวนี้มาให้เห็นว่าเอ้ยลองดูซิว่ามันโอเคไหมนะครับ ก็เลยนั่นมาถอดออกก่อนเลยถอดเจ้าตัวนี้ออกมาเอาลูก อันนี้ นี่คือตัวที่ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ โบเก่า ลูกสูบเก่าลูกสูบเราไม่ได้เปลี่ยนนะเรายิงตั้งแต่ตอนนั้นเรายิงไปเกือบหลายหมื่นนัดแล้วเพราะว่าเราทำตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วใช่ไหมที่มีงานเราเริ่มทำงานวัดด้วยแล้วเราคือการที่เราทำงานวัดคือเราอยากทดสอบว่าปืนเราโอเคหรือเปล่านะครับเอาให้คนที่ไม่ปัญหาที่ว่าพออยู่คนทดสอบเนี่ยมันไม่ค่อยเจอปัญหาแต่ไปอยู่ไอ้คนที่ไม่ใช่คนทดสอบเนี่ยปัญหามาเลยฉะนั้นเราเลยทำพวกงานวัดขึ้นมาใช้ระบบลมนี่ระบบ โอ้ยแม็กตกดีนะเอาขากันไว้ก่อน ใช้แม็กระบบลมนะครับแม็กระบบลมนะครับต่อไว้นะครับเราจะดูว่ามันมีปัญหาไหมสรุปคือไอตัวล็อตแรกที่ทำมาโอเคมากเลยไม่ค่อยมีปัญหาก็เจอปัญหาล็อตหลังเนี่ยคือเห็นโรงงานแจ้งว่าเขาเร่งผลิต ไอตอนที่ติดไอตัวไอโควิดมาไงนั่นแหละนะปัญหาที่เจออันนี้คือคันล้างหักซึ่งคันล้างอะไหล่มาแล้วนะ ใส่กันให้เต็มที่เลยโอเคป่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ลูกสูบส้มมันโอเคไหมในเบื้องต้นนะครับคืออยู่กับผมไม่รู้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวพอไปอยู่กับท่านลูกค้า <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าโรงงานจะผ่านไหมนะครับคืออยู่กับผม ผมเล่นเป็นไง บางทีอยู่ลูกค้าเล่นกันระห่ำบอกเลยนะอย่ายิงอย่างบ้าระห่ำอย่ายิง full auto พลาดไม่เอานะโอเคป่ะเดี๋ยวลองใส่ก่อนใส่คืน ใส่มันคืนกลับเข้าไปนะครับนะ โอเค อุ้ย ของจีนลูกหมดโบ๊ะค้างด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่คุณก็แซวโอเค อ่ะปลดเครื่องแขวนโบโอเคเดี๋ยวขอกดเครื่องแขวนโบค้างไว้นะครับเดี๋ยวจะลองยิงเปล่าดู โอเคไหม semi ปกติ โอเค full auto ปกติเดี๋ยวรอฟังผลจากลูกค้าแล้วกันว่าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนแล้วโอเคไหมนะอันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าลูกค้าส่งโบมาเลยไงโอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับบางทีอาจจะรีวิวพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างก็ขออภัยนิดนึงเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องโอเคนะแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูกันนะสวัสดีครับ